คุณฟ้างครับ เรายังมีวิธีครับ เรายังมีทางออกที่เราจะได้อยู่ด้วยกันครับคุณฟ้าง
อาเปรมจะให้ฟางทำอะไรอีก
คุณฟ้างทำแท้งสิครับ ทำยังไงให้ตัวเองแท้งอะครับคุณฟ้าง ดีไหมครับคุณฟ้าง แล้วเราจะได้อยู่ด้วยกันไงคุณฟ้าง นะครับ ง่ายนิดเดียวเองคุณฟ้าง เอางี้เดี๋ยวผมโทรหาเพื่อนผม
ทำไมอาเห็นแก่ตัวแบบเนี้ย ต่อให้ ฟางแท้ง หลักฐานทั้งหมดมันก็อยู่ที่จำอยู่ดี แล้วฟางก็รู้แล้ว ว่าปัญหาจริงๆมันไม่ได้อยู่ที่จำหรอก ปัญหาจริงๆอะ มันอยู่ที่อาไม่เคยคิดจะหย่ากับเมียตัวเองต่างหาก จัดของเสร็จแล้วเหรอ
เหลืออีกนิดนึงอะ
เดี๋ยวคืนนี้ฟางจะออกไปเที่ยวกับเพื่อนนะ ไม่ต้องรอ
แล้วฟางจะไปยังไง
ขับรถไปเอง ก็จำเป็นคนบอกไม่ให้เปรมเข้าใกล้ฟางไม่ใช่เหรอ
อย่ากลับดึกแล้วกัน กำลังท้องกำลังไส้อยู่ นี่ผมกำลังทำสิ่งที่ถูกต้องอยู่หรือเปล่าครับพี่อ้อยพี่ฉอด